สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมรอรวมดัมนะครับ หรือว่าช่อง YouTube รอหลนรวมดัมนะครับรถบรรทุกทำงาน วันนี้ผมอยู่ที่ อาณาจักรนะครับอาณาจักรเสี่ยฟอร์มนะครับ หรือว่าพีรวิทย์การเกษตรนะครับ ตรงนี้ แห่งจอมพระเรานั่นเอง โอ้โห ดูรอบๆครับบรรยายรอบๆวันนี้พายุเข้านะครับ เลยจอด พาดูบรรยากาศรอบๆครับ สุดจัดครับทีมงานนี้ มีอะไรบ้างเอาเริ่มคันนี้เลย เทเลอร์ เป็นไรเนาะตัวนี้ มาดูเทเลอร์คันนี้ครับ เทเลอร์คันนี้ก็จะเป็น สิงห์ไฮเทคนะครับตัวนี้ สิงห์ไฮเทค โอ้ ยังหล่อมากครับ ทีมงานพีรวิทย์การเกษตรนะครับ ครับตัวนี้จะเป็นตัว ไว้ย้ายรถเกี่ยวนะครับตัวนี้ เทเลอร์ โอ้เจ้าช้างครับเจ้าช้าง เอารถเกี่ยวคันแรกเลย ครับเจ้าช้างตัวนี้ครับ เจ้าช้างไวไฟนะครับเกษตรพัฒนา เอ๊ะปีอะไรเนาะคันนี้ เดี๋ยวมาดูก่อนครับ นี่ครับ ทีมงานพีรวิทย์การเกษตรนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อาณาจักรเสี่ยฟอร์มนะครับ บ้านตาบอดนะครับ ตำบลบุแกรงอำเภอจอมพระนะครับ นี่มาดูเจ้าช้างก่อน เป็นปีไหนเนาะเจ้าช้างคันนี้ นี่ครับ เจ้าช้างไวไฟนะครับ โอ้ อาณาจักร ดูครับ เจ้าช้างไวไฟ ปีไหนเนาะนี่ ไม่เห็นไม่เห็นปีเลย คันนี้เคยไปดูการทำงานของเขาแล้วนะครับอู้ฟาสมากครับพี่น้องคันนี้ นี่นะครับสเปครถ ดูเลยครับ แบบไหนครับ ผมก็ไม่ค่อยทราบสเปครถเหมือนกันครับแต่พาไปชมบรรยากาศรอบๆครับอาณาจักรครับ จะมีสิบล้อคันหนึ่งนะครับ ก็เจ้าช้างครับผม แล้วก็มีเจ้าคูโบต้าครับ นะครับเจ้าคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันหนึ่ง ครับแล้วก็มีคันนี้ครับ เอ๊ะคันนี้ก็ มาจากไหนเนาะคันนี้ อู้พามาชมเครื่องกันครับ ยังไม่ทราบเลยครับ ว่าอู่ไหน ขอดูเทอร์โบครับบัลเลอร์ครับเทอร์โบ โอ้โห นี่ครับ เทอร์โบ เครื่องน่าจะเป็น เจ โอ แปด ซี ครับตัวนี้ เจ โอ แปด ซี ครับน่าจะเป็น เจ โอ แปด ซี ครับ ฮีโน่เทอร์โบก็น่าจะประมาณ สองร้อย หกสิบแรงหรือเปล่าตัวนี้ ครับ นี่ครับ เปิดคันนี้เป็นคันแรงครับ ไม่ซิ่งก็สายครับว่างั้น นี่ครับ ดูรอบคันคันแรงนะครับ ครับ บริเวณรอบ อ่าฐานเครื่องมือนะครับอยู่ตรงนี้ โอ้ เยอะแยะเต็มไปหมดครับเครื่องไม้เครื่องมือ อาณาจักรเสี่ยฟอร์มนะครับหรือว่าพีรวิทย์การเกษตรนะครับ ตั้งกันอยู่สามคันเลยวันนี้ จอดครับวันนี้พายุเข้าเลยจอด พรุ่งนี้น่าจะได้เริ่มงานกันลงอีกครับ ถ้าฝนไม่มา อันนี้เจ้าศักดิ์นะครับ ศักดิ์พัฒนา ตัวนี้ วันนั้นดูแล้วนะปีไหนเนาะตัวนี้ ศักดิ์พัฒนาการเกษตรนะครับ มาดูปีครับ นะครับ ศักดิ์พัฒนาการเกษตรปีห้าเจ็ดนะครับตัวนี้ปีห้าเจ็ด นับดูเอาครับ ว่ากี่ปีมาแล้ว เครื่องยนต์เนาะครับสวัสดีครับ นี่ครับพี่ฟอร์มนะครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับนี่นะครับเจ้าของผู้บริหารงานนะครับ ทีมงานพีรวิทย์การเกษตรนะครับ อำเภอจอมพระนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพามาชมรอบๆนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเดี๋ยวผมดูก่อนครับ
ร้อยเก้าห้าเทอร์โบ
ร้อยเก้าห้าเทอร์โบนะครับ เอช โอ เจ็ด ดี หรือเปล่าพี่
เอช โอ เจ็ด ดี
เอช โอ เจ็ด ดี ร้อยเก้าห้านะครับตัวนี้ เจ้าศักดิ์พัฒนานะครับ โอ้โห อันนี้ผมไปชมการทำงานมาแล้วนะครับเพื่อนๆฟาสมากครับ ไม่รู้ว่า วันพรุ่งนี้จะได้ลงเกี่ยวหรือเปล่านะครับพอดีพายุมันเข้าครับ นี่ครับอาณาจักรอลังการมากครับ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคนว่ากันอย่างนั้นนะครับโอ้โห สุดยอดครับ อาณาจักร ดูรถครับ ดูรอบดูรวม มีกี่คันครับโอ้เยอะแยะเต็มหมดครับ นี่ครับ เทรลเลอร์ครับสิบล้อคันหนึ่ง รถเกี่ยวสามคันนะครับ แล้วก็มีเจ้าคูโบต้าครับ แล้วก็มีนะครับ รถแบกน้ำมันขนน้ำมันครับนี่ครับ อาณาจักรเสี่ยวฟอร์มนะครับ พีรวิทย์การเกษตรนะครับอำเภอจอมพระ อยู่ที่บ้านตาบนครับ สุดจัดครับทีมงานนี้ อี ถามทีมงานดูครับว่า อีกไม่นานนี้จะมีคนดังมาครับ จะมีคนดังมารีวิว ติดตามได้ครับ ทีมงาน คุณภาพครับเขตอำเภอจอมพระเรา คุณภาพมากครับ เดี๋ยวจะ พา มาดูนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดจะสนใจ ติดต่อว่าจ้างรถเกี่ยวข้าวครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวมาดูทางนี้ครับ อีใส่ใบไม่น้อยนี่ เอ๊ะมาดูสติ๊กเกอร์ครับมีอยู่ครับกับเจ้าช้าง นี่ครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับจะติดต่องาน ว่าจ้างรถเกี่ยวนะครับติดต่อมาได้ทางเบอร์นี้เลยนะครับ พีรวิทย์การเกษตรนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับ นี่ครับพีรวิทย์การเกษตรนะครับ อำเภอจอมพระนะครับ ติดต่อได้ครับ อู้ สุดจัดครับ ชมโดยรอบครับ โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่มาเดี๋ยว จะพาไปดูพี่ๆเขาฟาดกันนะพรุ่งนี้ ว่าจะแรงแค่ไหนครับ น่าจะเห็นสามคันลงแปลงเดียวกันหรือเปล่า รอติดตามครับ อลังการมากครับ สุดจัดครับ วันหนึ่งนี่หกสิบเจ็ดสิบไร่นี่น่าจะแป๊บเดียวครับผมว่า นะถ้าลงง่ายๆถ้าไม่มีหลุมไม่มีอะไรนะครับ สุดจัดครับทีมงานนี้โอ้โห เดี๋ยวพาไปดูมุมกว้างครับ มุมกว้างครับ นี่นะครับ ทีมงานพีรวิทย์การเกษตรนะครับ อำเภอจอมพระตั้งอยู่ที่บ้านตะบนนะครับตำบลบุเกรง อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ครับ ความดูรอบ เพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะติดต่องานนะครับ ก็ตามเบอร์โทรแล้วครับทิ้งไว้เมื่อกี้ครับ สวยงามครับ กว้างจริงครับน่าจากเขา สำนักงานพีรวิทย์การเกษตรนะครับ สุดยอดครับ ผมก็เพิ่งเคยมานะครับ จดจริงๆ เดี๋ยวจะผมจะพาทิ้งท้ายกับพี่แกนะครับพี่ฟอร์มนะครับเสี่ยฟอร์มนะครับเดี๋ยวจะพาทิ้งท้ายกับพี่แกนะ
มาจากไหน เลิกงาน
ครับเพิ่งเลิกงานครับ ว่าจะมาตอนเที่ยงแล้วแต่พอดี อันนี้ครับนอนในรถซีซอฟอลองกันเลยอยู่วินเจ้าครับ ครับ
ปลาเมียหนึ่งดิ
ครับ อู้สวยจัดครับ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะทิ้งท้ายไปกับพี่โฟมเลยครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ จะว่าจ้างรถเกี่ยวข้าวในเขตอำเภอจอมพระเราเดี๋ยวให้พี่แกทิ้งท้ายเลยครับเอาครับพี่
ติดต่อมาได้ครับกับทีมงานพีรวิทย์การเกษตรครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด ฟอร์มครับ
ครับผม นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าพี่น้องท่านใดสนใจที่จะว่าจ้างรถเกี่ยวข้าวครับตามนี้เลยครับทิ้งท้ายกับ พี่เจ้าของทีมงานครับพี่ฟอร์มนะครับ พีรวิทย์การเกษตรนะครับอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด
ครับผม ครับทิ้งท้ายไปด้วยเจ้าศักดิ์นะครับ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคนนะครับ สวัสดีครับ